สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรามานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ ระบบ central lock นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag ABS นะคะ กุญแจรีโมทนะคะ ปุ่ม Start ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 20,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ เครื่องเงียบ แอร์เย็น body สวยไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ มีกุญแจสำรองครบเลยนะคะ หรูหราค่ะ Full Option เลยนะคะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ